ดีค่ะ วันนี้มาทำขนมจีนน้ำยา อาหารไทยต่างแดนนะคะ วัตถุดิบมีเห็นตามในภาพเลยนะคะ แล้วก็ต้มปลาแล้วใส่เกลือลงไป ต้มไปประมาณสักสี่ถึงห้านาทีก็กรองน้ำออก ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เทน้ำใส่หม้อกลับคืนไป เรามาทำการปั่นเนื้อปลานะคะ แกะเนื้อปลาออกจากกระดูกปลาแล้วใส่พริกแกงลงไปสักสองช้อน แล้วเติมน้ำเมื่อกี้กลับเข้ามาแล้วปั่นค่ะ ปั่นพอละเอียดก็พอแล้วค่ะ ปั่นเสร็จ เราก็จะมาตักกะทิใส่กระทะ เพื่อ เคี้ยวกับเนื้อปลาที่เราปั่นเมื่อกี้นะคะ แล้วเติมใบมะกรูดลงไป ตามสไตล์ที่อยู่เมืองนอกที่เท่าที่หาได้นะคะ ปั่นเสร็จก็เติมลงหม้อที่น้ำเมื่อกี้ เราใส่ลูกชิ้น ที่เราซื้อมาเขาทำเสร็จแล้ว ต้มไปประมาณ สามถึงสี่ นาที แล้วก็เติมน้ำปลาร้าแค่อย่างเดียวนะคะ น้ำปลาร้า แค่นี้ก็ได้รสชาติที่ดีแล้วค่ะ ต้มไปสักครู่ แล้วก็เติมใบหอมซอย เสร็จแล้วค่ะ มาตักเสิร์ฟกัน เราก็มาลวกเส้นค่ะ เป็นเส้น แบบเฮลตี้นะคะ เส้นสามสี ต้มประมาณสักสี่ถึงห้านาที ก็สุกแล้วค่ะ ก็นำไปล้างน้ำ ก็จัดใส่จานเสิร์ฟกัน มาค่ะ มารับประทานด้วยกันค่ะ